ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเราแปรรูปนะฮะมะพร้าวไปเป็นกะทิและน้ำมะพร้าว นะฮะซึ่งเราจำหน่ายทั่วโลกนะครับประมาณ เก้าสิบ ประเทศนะครับแล้วเราก็ยังมีธุรกิจในเครือของเราก็คืออาหารสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดมาประมาณ สอง ปี นะครับรวมทั้งเรามีบริษัทที่ผลิตอาหารจากโปรตีนพืชนะฮะที่เขาเรียกว่า plant-based นะครับนอกจากนี้เรายังเป็นบริษัทร่วมค้านะครับที่เราไปลงทุนนะฮะทำชีสจากกะทินะเป็นรายแรกของโลกเลยจริงๆสามปีที่ผ่านมาเราก็มีการเจริญเติบโตทุกปีนะฮะโดยเฉพาะกำไรขั้นต้น นะครับเราก็เติบโตเติบโตทุกปีครับ ปีนี้นะฮะเรามีกำลังผลิตอยู่ หนึ่งแสน ตันนะครับซึ่งปีนี้กำลังผลิตเราเต็มแล้ว นะครับแล้วเรากำลังลงทุนเครื่องจักรนะครับที่จะเพิ่มขึ้นเป็น สองแสน ตันนะครับซึ่งจะเริ่มนะฮะในปีหน้าครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราส่งออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั่วโลกนะครับแล้วก็เราขายในประเทศเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราขายในตลาดอุตสาหกรรมนะเช่นเราส่งกะทิ น้ำมะพร้าวเนี่ยหรือพันธุ์อื่นๆเนี่ยเข้าไปในส่วนที่เป็นโรงงานครับงั้นสัดส่วนการส่งออกเราจะจะสูงกว่าครับ ในการขยายลงทุนนะฮะเอ่อเราเราเลยเข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพื่อที่จะระดมทุนที่ได้เนี่ยนะไปซื้อเครื่องจักรนะครับรวมทั้งเราได้มีการขยายนะครับคลังสินค้าเพื่อรองรับ นะครับสินค้าที่เราผลิตมากขึ้นนะครับรวมทั้งเงินหมุนเวียนเราด้วยนะครับศักยภาพของเรานะฮะในการเติบโตของบริษัทไทยโคนัทนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในสินค้านะฮะมะพร้าวเนี่ยซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ของโลกเลยนะฮะที่กำลังเติบโตไปข้างหน้านะรวมทั้งเรามีตลาดกว้างมากก็คือ เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็ต้องเรียนแล้วว่าเราเป็นโรงงานขนาดใหญ่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยนะในการผลิตมะพร้าว นะครับงั้นเรามีศักยภาพที่จะขยายตัวพร้อมทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องเรียนเลยว่าประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะซึ่งเรามีพันธุ์เดียวในโลกนะครับซึ่งคู่แข่งของเราเนี่ยจะไม่สามารถผลิตผลิตภัณฑ์คุณภาพดีอย่างมะพร้าวน้ำหอมได้ต้องเรียนเลยว่าอันนี้เป็นโอกาสสูงนะครับที่จะทำให้บริษัทเติบโต นะครับก็คิดว่าอันนี้เป็นศักยภาพที่เราจะเติบโตไปข้างหน้าครับ เราส่งออกกะทิน้ำมะพร้าวเนี่ยนะฮะผมผมเรียนว่าเราน่าจะมีประมาณ สองหมื่น ล้านอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะเราเป็นผู้ส่งออกเบอร์หนึ่งในเรื่องกะทินะที่ส่งออกสู่ตลาดโลกเราเป็นเบอร์สองของการ ส่งออกน้ำมะพร้าวในตลาดโลกนะครับแต่เราเป็นเบอร์หนึ่งที่เราขายเข้าไปในจีนแล้วก็ จีนเป็นประเทศที่กำลังเติบโตในในการบริโภคน้ำมะพร้าวนะฮะเราคิดว่า สินค้าที่เราส่งไปตอนนี้ก็ทำให้บริษัทเติบโตได้สูงครับเรายังมีบริษัทที่เป็นอาหารสัตว์เลี้ยงนะซึ่งเราเพิ่งเริ่ม นะซึ่งตอนนี้มีแค่ยอดขายแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด นะครับแล้วคงนะคงทราบกันว่าจริงๆอาหาร สัตว์เลี้ยงเนี่ยโตกว่ากะทิน้ำมะพร้าวเนี่ยห้าเท่า งั้นต้องเรียนเลยว่าโอกาสที่เราจะเติบโตไปข้างหน้านะสูงมากนะครับรวมทั้ง plant-based นะฮะอาหารจาก plant-based ซึ่งเป็น non-dairy เองก็ตามหรือเป็นอาหารที่ที่ปราศจากเนื้อสัตว์เองเนี่ยกำลังเป็นเทรนด์ของโลกนะฮะซึ่งเรียนเลยว่าโอกาสที่จะเติบโตไปได้ข้างหน้าสูงเลยครับ ตลอดสามปีมาเนี่ยนะครับเราก็มีการเติบโตตลอดนะฮะโดยเฉพาะกำไร นะครับรวมทั้งปีนี้นะฮะเราจะโตกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็มีการลงทุนใหม่เพื่อขยายกำลังผลิตนะฮะงั้นปีหน้าเรายังเติบโตอีกไปได้เรื่อยๆนะครับรวมทั้งเรามี New S Curve ตัวใหม่นะฮะก็คืออาหารสัตว์แล้วก็แล้วก็ Plant Based นะครับซึ่งคิดว่ามันจะทำให้บริษัทนี้เติบโตไปได้เรื่อยๆครับ
บริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชนนะครับหรือตัวย่อที่ใช้ในกระดานซื้อขายหลักทรัพย์ COCOCO นะครับหรือ ซี โอ ซี โอ ซี โอ นะครับบริษัทมีแผนที่จะกระจายหุ้นเพื่อขายให้กับนักลงทุนทั่วไปนะครับจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้นนะครับที่ราคามูลค่าพาที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับหรือคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลัง ไอ พี โอ นะครับคาดว่าบริษัทมีแผนที่จะขายหุ้น ไอ พี โอ และเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ภายในไตรมาสสามของปีนี้นะครับส่วนกิจกรรมหลังจากนี้นะครับก็คือทางบริษัทมีแผนที่จะโรดโชว์กับให้กับนักทุนนะครับในต่างจังหวัดและกรุงเทพมหานครรวม ห้า จังหวัดนะครับโดยเริ่มรถโชว์ตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม เราจะไปรถโชว์ที่จังหวัดราชบุรี แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปรถโชว์ที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วเราก็จะขึ้นเหนือนะครับไปรถโชว์ให้กับนักทุนที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับแล้วก็รถโชว์ต่อที่จังหวัดขอนแก่นนะครับนะหลังจากนั้นในวันที่ สิบหก สิงหาคมเราจะกลับมารถโชว์ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่กรุงเทพมหานครนะครับ บริษัทเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะครับมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับนอกจากมีผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะครับซึ่งประกอบด้วยกะทินะครับน้ำมะพร้าวและผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับเรายังมีบริษัทย่อยนะครับที่ประกอบธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีบริษัทย่อยบริษัทยังทำไทยแพนเบสนะครับซึ่งทำธุรกิจผลิตอาหารนะครับโดยใช้โปรตีนจากพืชนะครับแล้วก็มีผลิตชีสเนยนะครับที่ทำจากมะพร้าวนะครับส่งออกครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของบริษัทนะครับปีที่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทมีรายได้รวมทั้งกลุ่มนะครับประมาณ สามพันสามร้อย ล้านเศษนะครับมีผลกำไรนะครับ ทั้งสิ้น สามร้อยสอง ล้านบาทครับ วัตถุประสงค์ในการใช้เงินระดมทุนนะครับจาก ไอ พี โอ ในครั้งนี้ บริษัทจะเอามาขยายกำลังการผลิตในส่วนของผลิตภัณฑ์มะพร้าวนะครับ โดยเฉพาะลายผลิตน้ำมะพร้าวเพื่อส่งออกไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็เอามาขยายลายในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยง ผลิตประเภทขนมและก็ snack สำหรับแมวและสุนัขครับ แล้วก็ผลิตในส่วนของอาหารที่ผลิตจากโปรตีนจากพืชนะครับ พวก Asian food ต่างๆนะครับ จะฝากหุ้นของบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชนนะครับ หรือตัวย่อ ซี โอ ซี โอ ซี โอ หรือ COCOCO นะครับว่าเป็นบริษัทที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่เติบโตสูงนะครับ โดยจากเงินระดมทุนที่เราได้จาก ไอ พี โอ ครั้งนี้เราจะเอามาเพื่อขยายธุรกิจนะครับ ในทั้งบริษัทและก็บริษัทย่อยของครับ